ยาย่านั่งตรงเลยว่าเขาจัดที่นั่งไว้เลย เขาจัดจัดเป็นคู่ใครคู่มันแล้วนั่งตรงกันเลย ใครอะปอได้
เดินมาเปล่าๆไม่ได้มันควรจะโชว์ท่าเต้นกันหน่อย สุดยอด
ฮัลโหล
นี่ครับลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่ครับ
มากันเต็มเลย
นักร้องชายที่สุดแห่งปีครับ
เดี๋ยวเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
สวัสดีนะครับ ตื่นเต้น แป๊บหนึ่งนะครับ มา ครับผมดีใจมากนะครับ ก็ ปกติเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาแล้วตั้งแต่อยู่มัธยมเนี่ยผมจะชอบดูการประกาศรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเวทีไหนก็จะนั่งดูหน้าทีวีจนมาเป็น เอ เอฟ นะครับ แล้วก็เข้าบ้านมาแล้วก็ออกมาได้มางานประกาศรางวัลเนี่ยก็ก็จะชอบชอบดูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเป็นรางวัลที่ให้กับคนที่ทำงาน แล้วก็ผมชอบเห็นความสุขเวลาคนที่ได้รางวัลแต่ละรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฝันไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะมายืนพูดอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็ดีใจมาก มีเพชรด้วยเดี๋ยวเอาเพชรไปขายพูดเล่นนะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณ ดาราเดลี่ The Great Award นะครับ ครั้งที่สาม แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะครับ ที่ที่โหวตให้แล้วก็ชื่นชอบเพลงแล้วก็ผลงานของผมนะครับ ก็ดีใจมากที่หลายๆคนเอาเพลงของผมไปเต้น แล้วก็ ดูท่าตามแล้วก็เวลาเจอกันก็น่ารักมากนะครับ จะแซวท่าเต้นตลอดเลยนะครับผม ก็วันนี้ดีใจมากครับผมก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โชว์ท่าเต้นหน่อยโชว์ท่าเต้นหน่อยครับลูกแม่นี่นี่ต้องอย่างนี้ตัวจริงต้องอย่างนี้
ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ และ